สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้หลาพากินพาพี่น้องมากินตำกุ้งสดใส่พริกแห้งแบบว่าโผดโพนะพี่น้องจ้าผักเครื่องเคียงกับมีมะระขี้นกมีแลดิดมีอ่ายอดแค่ ผักขาแล้วก็ถั่วพูจ้ะเรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า แซ่บๆนำกัน อืมหอมห่วยๆอยู่ อืม อืม น้องๆขอมา อ่านคอมเมนต์เมื่อวาน แต่ว่าท่านที่เขาไปตอบอยู่ อืม ฉ่ำมาก วิธีเก็บถั่วพู อิหล่าขอบคุณด้วยจ้ะเด้อ คอมเมนต์บอกอิหล่าหลายท่านเลย ลองทำตามดูแล้ว เขียวยังกรอบสดชื่นดีอยู่จ้ะสีสวย อืม แซ่บ มะระขี้นกกรอบขมอำลำจ้ะ อิหล่ามักกินไว้แก่มัน อืม เรื่องสบู่จ้ะ เนี่ย สูตรชาโคแล้วก็สูตรธนาคารสำหรับคนเป็นสิวแพ้ง่ายนะพี่น้องจ๊ะ อ่า พี่น้องเพิ่นลองเปิดใจใช้เบิ่งแล้ว เพิ่นใช้แล้วมันเห็นผลชัดเจนดีขึ้นนะ เพิ่นมาเปิด อ่า สมัครเป็นตัวแทนนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะสั่งซื้อแล้วก็สมัครเป็นตัวแทนนี่ อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อนี่ไว้อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ แพ็คคู่นี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้น อืม เข้มข้น นัว อืม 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 ลมหวกเลย อืม อืม ลืมมาสอนมา ผักอีเลิศจ้ะ อืม หอม กินผักอีเลิศปุ๊บอยากกินลาบเลย อื้อหือ ใส่กุ้งหน่อยโพด ถ้านี่อิ่มอยู่ อืม อืม กุ้งมาแล้วจ้ะ เผ็ด แต่ว่าแซ่บ พี่น้องถามว่าหัวเผ็ดคือ คือ คือยังกินอยู่ คือบ่ลดปริมาณความเผ็ดลง ถ้าลดมันก็บ่แซ่บนะพี่น้อง เป็นคนมักกินรสจัดๆนะ กินแล้วมันสะใจ ซูซ่าซูซ่าดีนะ อืม แซ่บจ้ะ กินผักกัน อื้อหือ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง แซ่บครับ เนี่ยจ้าพี่น้องจ้าถ้ากินเมนูตำกุ้งสดบาดใดนี่ แซ่บสะใจทะลุจอยดีพี่น้องจ๋าก่อนเฮาสิจากกันไปเนาะอยากฝากไว้เจ้ารอบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้านะพี่น้องจ๋าสบู่ชาโคและสบู่ธนาคารสำหรับคนที่แพ้ง่ายชอบเป็นสิวผดสิวผื่นแพ้เหงื่อตัวเองเป็นสิวอุดตันสิวหนองนะพี่น้องจ๋าลดลดการเกิดสิวนะเกิดสิวใหม่นะพี่น้องจ๋าแพ็คคู่นี้สบู่ชาโคแล้วก็ธนาคารเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นหากผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า